สวัสดีครับ มาพบกับ Mitsubishi Pajero นะครับ สองจุดห้า เกียร์ออโต้ครับ ขับสี่นะฮะ โฟร์ wheel ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะฮะ ฟรีเงินดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย ครับ หก ปีนะฮะ รถสวยไม่ได้บางเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวนะฮะ มาพร้อมแม็กแต่ง สายลุยฮะ โหดๆนะฮะ ยางดอกล้นๆครับ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ รถก็สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ แม็กสวยยางดีนะฮะ ยังใช้งานได้อีกยาวๆ ห้องเครื่องเดิมๆครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ ขับทางไกลสบายครับ เราเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยแล้ว เจ้าของเดิมเดินท่ออินเตอร์มาใหม่นะฮะ สีสันก็สวยงามรอบคันครับ ท้ายกว้างขวางนะฮะ น็อตปลอดท้ายไม่มีขยับครับ ตัวนี้เป็นโฉมปี สิบเอ็ด นะครับ ยังไม่มีแอร์ราวหลังคานะครับ มีที่ลากเรือนะครับ ปลายท่อซิ่งนะฮะ ภายในเป็นเบาะหนังนะฮะ สีครีม ภายในก็สภาพสวยฮะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก พวงมาลัยมัลติ วิทยุเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับ แอร์เป็นระบบออโต้ เกียร์ออโต้ ขับสี่ โฟร์วิว สวยๆเลยฮะ แอร์แบ็กคู่นะครับ รถก็สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ มาดูซื้อเงินสดก็ขับกลับบ้านได้เลยครับ ขึ้นเขาลงห้วยนี่สบายเลยฮะ ขับสี่นะ โฟร์วิว สายลุยไม่ควรพลาดนะครับ ถ่าย ถ่ายกันให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ เบาะแถวสองแถวสามพับได้นะฮะ ขนข้าวขนของสะดวกสบายครับ ภายในสวยฮะ สะอาดสะอ้าน สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะฮะ ซอยโกสุมรวมใจครับ กรุงเทพ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ